ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องผู้เฒ่าพารวยครับผม เมื่อนี้ตามแนวทางของปู่เม็ดเดียวครับพี่ครับ
เพื่อมันได้
ครับปู่เม็ดเดียวสิได้ตัวได้ฝากตอน FC ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะงวดที่แล้วบ่ได้มาหาปู่ครับพี่ครับผม ก็บ่ฮู้ว่า ปู่เพิ่น เข้าทั้งบนทั้งล่างบ่เนาะครับเนาะงวดบ่ได้มานี่สงสัยเข้าครับพี่ครับผม เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับเนาะก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพื่อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับพี่ครับ แนวทางของปู่เม็ดเดียวได้ตัวไหนวันนี้นะครับเนาะไปฟังปู่จะเล่าให้ฟังครับผม
อันผู้ลบไอ้ ผู้จำบ่ค่อยได้แต่ว่าผู้บันทึกไว้เยอะเพราะว่าต้องบันทึกไว้ต่อ
ครับผม ครับ
ครับ
เพราะ ผู้อายุมากมันต้องจำบ่ดีแม่อ่อนเราโทรมาน่ะเลขออกปุ๊บตื่นมาสอบมาแม่อ่อนโทรมาปู่ก็เลยบอกว่า คันแม่อ้อยคันบ่พิจารณาคันวิเคราะห์หรือวิจัยบ่คันผู้แนะนำหรอกยังบ่ถึงนี่ปู่บ่ส่งเลขให้ดิว่าซั่น
เออ
ปู่ก็เลยฝันว่าเพิ่นมีแม่หญิงผู้หนึงเพิ่นเอาปลาทูมาให้
อืม ครับ
หกเข่ง
โอ้
แต่ว่าเข่งนั่นน่ะ
อืม
มันเป็นปลาทูสามตัวนะ
ครับ
ปู่ก็เลยตีเป็น63บ้านนี้ปู่ก็เลยว่านั่น63คันตีสามตัว เอาหยังใส่บ่นั่น ขึ้นไปขึ้นมาเนาะก็เลยเอาปลาเข่งปลาทูเป็นกลมๆก็เลยไปเอา063นี่อ้อยบ่ถือเด้น่ะ
โอ
บ้านนี้ปู่ก็เลย
้ ครับ
งวดนี้ปู่ว่าที่ปู่ตัดออกไปหลายคนอยู่ตัว
ครับผม
บ้านนี้เราปู่ลงไปอำเภอ ไปอันนั่นอยู่ผู้รถก็ไปจอดที่มันผู้รถอันให้ในผู้ถือเลข
โอ้
50,000มึงด้วยล่ะผู้ก็เลยซื้อไอ้ทองไปให้ลูกชายที่ประดาษไทยบรรทัด
ป้า
ไอ้อันนั้นไม่ไหวบ่ถือกันนะ
โอ้
อืม
สงสัยบ่ถือแต่ว่าเรามีเราบ่ยอมบอกว่าถือหรือบ่ถือเราบอก
ครับ
เราอยากผู้บ่ให้เลขนะ
<laughs>
เพราะว่าผู้ว่าคัน ไทยบ้านก็บ่รู้จักเนี่ย
ครับ
ว่าผู้ปล่อยอัน903
903ป้าโอ้พี่น้อง
ไอ้ หัวก็เข้าเป็นอันหัวเข้าตรงๆงวดที่หนึ่งงวด
ครับ
ที่ผ่านมาว่างั้นน่ะ
ครับผม
มันเข้า03น้อง
ครับผม
น้องนั้นมีแต่ไป ไอ้ไปขึ้นไปลงเอา บ้านนี้ไอ้ ผู้พิจารณาดีก็ยังไงแต่
ครับผม
อัน ไทยบ้านใหม่นี่บ่มีผู้ใดรู้จักเลขผู้เด้
ที่
อืม
ผู้นั้น อันล้านนั้นทองกับล้านนั้นไอ้ อันนั้นผู้รถไปจอดประเภทมันมีวันฉีกวันครูนะ
ครับผม
ครับ
เพิ่นว่าปู่ว่าซั่น อัน เอาเด็ดๆจักตัวเนื้อๆว่าซั่น
โอ้
ร้านทองบ่ถึกเด้
ครับ
เพิ่นไปซื้อ81กับอัน
อืม
กับ85
อืม
ไอ้85รู้จักอยู่ว่าเอามาจากไส <laughs> ว่ามันกระดังคนเว้ย
ครับ
อาจารย์สุรินทร์นั่นล่ะ
อืม
บัดนี้พอดีอันแต่ว่าเขาเจ้าถึง03อยู่
ครับผม
ปู่ไปตีลังกากับตัว
อ๋อ
โอ้
ปู่ไปซื้ออัน603กับ
อ่า903
903แม่อ้อยบ่ถือ เราไปซื้อได้6336
อ๋อ อ๋อ
โอ้เราบ่ตัดบ่ปู
จังซี่ บ่แม่นปู่บ่ได้แนะนำปู่บอกว่าเลขมันมีมันเป็นจังซี่
ครับ
มันได้63ไปครั้งที่มันขึ้นกุฏิหลังนี้มันเป็น62มันออก63มันมา
ครับ
ครับผม
ปู่หลบฝันแบบทำนองเก่าอะนะ
โอ
ครั้
้
อืม
งนั้นมันออก063มันว่า
ครับ
ครับ
มานี่ปู่หลดว่าเอ้าว่าท่าน มันก็เป็นทำนองเก่าแบบนี้ว่าท่านพอดีอันไอ้ปู่ก็เลยอันไอ้ร้านทองถามมานะปู่ก็เลยบอกว่า903ครับมัน
อืม ครับ
ปู่เมื่อยามบ้านก็เลยบอกมัน903มันพอดี
อืม อืม
ปู่มาพิจารณามึงแล้ว โอ้สงสัยเป็นอัน งวดอันขึ้นกุฏิใหม่ที่สงสัยออกงวดนี้
ครับ
ปู่ก็เลยอัน ให้ว่าปู่ถือหลายแล้วกินวินเนี่ยนะ
โอ้
ไอ้ปู่บ่ได้ซื้ออันเลขกันปู่บ่เคยซื้อเลขนะปู่ไปซื้อ อันมันไปจอดอยู่หม้องร้านหน้าก่อนปู่บ่ได้ย่างอัน
ครับผม
ย่างลงรถสำล้อดิ
อืม
ปู่รถอัน นั่งอยู่สำล้อมันไปจอดอยู่หม้องเขาขายเลขพอดี
ครับผม
อืม
บัดนี้ปู่ก็เลยอัน เอา930 903 6 603
อ่า อ๋อ
โตดนั้นมันลดถึก3ตลบนี่วะ
โอ
ป๊า
เพราะมันจะได้หลาย
้
ด
ครับผม
จนวิ่นเลยติปู
มันก็ไปถือกัน
อืม
603มาเด้มันก็ถือกัน้
โอ
ไอ้มันถือตัวเด้
โอ้งวดที่แล้วปู่ถือหลายจนวิ่นพุ่นติ
ครับ เออ
จนวิน
จนวิ่นจนหาทางกลับ
ป้า
ว่า
บ่ได้จังได๋
บ่นั่นอันนั้นดอกผู้บ่ถึงขนาดนั้นผู้ไอ้ผู้สติดีอยู่เ
อืม ครับผม
อ่า
พราะว่าผู้เป็นพระ ค่อนข้างใส่ความคิดหนัก
ครับผม
อ่า
วันนี้ลูกศิษย์ไปนำมัน
อืม
ผู้บอกว่าบ่ให้บอกผู้ใด
ห่วย
อืม
หมอนั่นต้องอยู่ในระบบผู้เด้
ครับอืม
อ่าตอนนี้ว่า
มันตัว มันนั่น เมื่อนั้นนั่นไอ้เที่ยวก้อนนั่นแก ปูไปไอ้
อืม
ที่ปูไปซื้อเลขชุดนี้ล่ะ
ครับผม
แกเราถือบินไปแม่แก นิยมมันเลขกันตามกระแสนะ
ครับผม
แต่ว่ามันไม่เลขปูดิ
<laughs>
ปู มันก็ย่างไปซื้อเลขอยู่ในตลาดปูก็นั่งอยู่รถเนอะ
ครับ
พอดีมันรถไปจอดยวดพอดี
อืมบัดนี้
มันรถตื่น
งวดนี้เด้ปู่บัดนี้
วันนี้ว่า
ครับผม
นี่มิตไปปู
อืม
ไอ้ปูว่า
ครับ
ปู่ได้แล้วตั้งแต่มื้อต่องวดพุ่นแล้ว
อ่า
อันมันเป็นอย่างที่ต่อ
อืม
ก็ไอ้ลูกชายปูอันนั้นแกสิมาหาปูมือวันที่หนึ่งมือเลขออกกันละ
ครับผม
มาหอดไอ้ไฟแดงกับประเภทบานนี้รถพระ เป็นพระอีหยังก็ไปหาขับรถขับลาเราไปตามกับลูกชายปู่รถมุนน้ำยำหมดปู่ก็เลยไปวันที่2นะ
โอ้
โอ
ครับ
วันนี้ปู่ไปปู่ก็เลยไปซื้อทองหนัก1 บาท
โอ้โต
ปาดโธ่
บาทสลึงหนึ่งเป็นเงิน
อ่ะ
40,000เนี่ย
พูดแล้วปูเอ้ย้
ครับผมโอ
มันกับบ่จะว่าท้องแพงหรือท้องถึง
ครับ
แล้วมันแพงครับปูอย่าไป
เออ
ว่า
อ่า
แต่ลงคลิปไอ้พอสมัยจะไปว่าเรื่องแบบนี้นะเพราะว่า
ครับผมครับ
มันดูบ่ดี
ครับ
เดี๋ยวปูอันนั้นไว้นะ
เออ
เออ
ปูอันไอ้
พิจารณาเบิ่งให้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ
ปูบ่อันนั้นตัว ปูว่าสิบ่อันไอ้ บอกอัน ไอ้ว่า ผู้ตัดออกไปหลายตั้งแต่แม่อ้อยก็สิตัดออกดี
โอ้
ว่า
ย
เพราะว่ายังไงบ่เพราะว่าขนาดไปตัวตรงแล้วยังบ่ถืออยู่
อ่า
เออ
แสดงว่าเราอัน
บ่เชื่อ
เราบ่มักกันนะ
เออว่ามักนะปู
อืม
เราบ่มักเลขมันต่ำวันนี้เพิ่นเราไปมักเลขอันสูงๆไอ้ตามกระแสน่ะ
อืม
ตามกระแสเลขดัง
ครับผมอืม
อันงวดนั่นน่ะงวดที่อันแม่ห้าเล่นนั่นที่
ให้โพสใจบ่ไหวบ่ปูเอ้ย
ครับผม
ผู้ได้หาตัวเดียว
เออ
แม่ห้าเล่นก็บ่ถือกแล้วได้ศูนย์เอามาใส่หามก็เป็น 50มานี้ไออาจารย์แซงก็ได้8
เออ
เม็ดเดียว8 1เอามาใส่หามก็เป็น8 หารว่าล่ะ
อืม เออ
ครับ
นัตตี้ก็อัน 6น่ะ
โอ
อ่า
้
แสดงว่าสมันนั่นเลขเม็ดเดียวบ่ถือก
เออ
คันถือกคันมีเก้าไหมว่าล่ะเอามาใส่หามก็เป็น5
ครับ
9 9 5 นี่ตัว
ครับผมอืม
อ่า
มึงเด้อเหรอ
ครับ
โอ้ยตายหางเถอะจะว่าไม่ไหวแล้วบ่ถึงแล้ววันนี้พอดีวันที่2นี่ไอ้
เออ
อ่า
ครับ
วันที่03นี่
เอาฟังฟังพี่น้อง
ครับ
เสียงเราบ่แห้งนี่
โอ้ครับ
เราเป็นอ่อนลง
โอ้
ปูว่าจังซี่ล่ะ มันถึงที่สุดแล้วนี่เนี่ยเพราะว่ามันตรงๆปู่บอกว่าจังซี่เจ้าตั้ง62กับ63ไว้
อืม
บาดนี้ปู่มักหลักร้อยสองหลัก
ครับ
8กับ0จะเอา0ไปไว้ ทางหน้า
อืมครับ
มันก็เป็น062มันมา
ครับผม
กับ063มันบ่ปู่ก็ซื้อตามนั้นแล้ว
อืม
ก็มันสิถือหลายตลบเนาะปู่ก็เลยมาซื้อ
เออ
903กับ603มันได้ถือ3จังหวะ
โอ
ครับผมอื้
พี่น้องเอ้ย
ม ให้ว่าอะไรกัน
โทษปาดโทษ
คักแคน
นี่เด้ปู่บันทึกไว้
โอ
โอ้อันง้วดเอา
ไอ้
โอ้งวดที่แล้วบ่ปู่
แต่ว่า
อ๋องวดที่ผ่าน
บางเช้านี่ก็มีคนมาขอเลขน้ำปูอยู่พระองค์ห้านี่ยังอยากอันนั้นไอ้
อืม <laughs>
ผู้บ่อยากผู้ได้รู้จักนะ
เอองวดที่ห้า
อัน
เสาร์ที่ 16 มีนา 2567 ปูให้
อืมอืม
5 เอ้ย 752 และ
อ่ะ
52 พี่น้อง
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวแขนๆคือกัน
แต่ว่านั่นเลขไอ้เลขอัน
อืม
คุณนี่ก็มาละดิ
เอา
อืม
อันเลขดวงคุณน่ะ
เอาให้ปุ๊บ
อืม
อัน ก็มา03มันเนี่ย
โอ้
มันออกเลขดวงคุณตัว
นี่
เลขพ่อไว้กับไอ้43มันเนี่ยแต่ว่าเลขไอ้ คุณเวทนี่
อืม
ยังพอได้มา
ครับ
ครับ
ผู้บันทึกไว้อยู่ดิ
ครับ
ผู้บันทึกอันนั้นตัว ผู้บันทึกไอ้
อืม
ไอ้บุคคลสำคัญคนดังๆเว้ย
ครับ
อ๋อครับผม
อันมันเป็นชุดอยู่ตัว เดี๋ยวปู่สิให้เบิ่งอันบันทึกไว้
ครับอันปูอันที่ไปที่มาตัวนี้บอกให้ฟังในอยปู
ผู้อันนั้น ผู้อันเขียนคำฝันไว้แล้วบัดนี้คุณก็ไป
ครับ ตัวเลขก็เมื่อกี้นี่
เจ็ด
752
725
นี่
752
นี่อัน ไอ้ความฝันอันงวดที่สี่ที่หาต่อกัน <laughs> ผู้ไว้นับกันนี่เด้อ ผู้บ่บรรยายดอก ไอ้พ่อสบายอ่านเอา
อืม
พออ่านฟังนะ
อ่ะมาจากไหนล่ะปู
ได้อ่านเอาตัว
แล้วผม
เอา
เอา
สายตาบ่ดีก็จังได้
ครับ
63นึง
ผู้ฟันมาเลย
เดือนมีนาคม67งวดที่4ปู่ฝันว่า โยมเอาปลาทูมาถวายเป็นเข่งเข่งจำนวน9เข่ง
อันที่
อันงวดที่ผ่านมา
งาน
โอ้เอางวดนี้บ่วันนี้โอ้เอางวดที่5เนาะงวดนี้เนาะเอาไหมครับอีซี่ครับ
งวดที่ห้าตัว
งวดที่5เดือนมีนาคมปี67นะครับเนาะปู่ฝันว่า โยมชาวบ้านรวมตัวกันมา ประชุมบุญประจำปี ตกลงกันได้วัน ขึ้น7ค่ำ ตรงกับวันที่5มหรสพครบมีหมอลำซิ่งจ้างมา ครบงานคงจะเป็นจำนวนเงิน ค่าหมอลำ 12,000 บาทจบ ฝันว่าจ้างหมอลำ ขึ้น7ค่ำ ตรงกับวันที่5
อันนี้ปู่เขียนย่อย
ครับ
เป็น
มันยาวอยู่
จริงมันจะอะไรกับปู
ไอ้
12,000
เป็นจริงมันจะอะไรกับ
เป็นจริงคือมันเป็นแบบที่ว่าอันเพิ่นสิเอาบุญนะบัดนี้เพิ่นมาประชุมอยู่วัด
ครับ
บัดนี้เพิ่นละว่าเอาบุญมื้อใดจังใดอันใดจังนั้นนะเพิ่นละลงเถียงกันให้กันเหมือนเรื่องที่เพิ่นลงมติได้ว่าอัน
อืม
เอา มื้อ7ค่ำซะว่าซั่น
ครับ
ขึ้น7ค่ำว่าซั่น
อืม
บัดนี้นั่นมันตรงวันที่5ว่า
อืม
บัดนี้น้องงานบัดนี้น้องงานก็ยากผู้เราก็อยากได้ตอนนั้นนี่ย่านเงินเบิดเงินบ่พอมันละว่าบ่ยากดอก จ้างหมอลำมันก่อนจริงหมอลำของเว้นหรอรถจะขึ้นบ่ต้องแต่ละคนสิฆ่ากันตีกันว่า
ครับ
มันก็เลยตกลงกันหมอลำอันแพงกว่าใดสุดก็สิประมาณ
อืม
หมื่นหนึ่ง20,000นี่ล่ะว่า
ครับ
เพิ่นว่าหมื่นกว่าๆนี่ล่ะ
ครับ
ว่าซั่นเอาตามนี่ล่ะเนาะว่าซั่นเพิ่นเลยเอาตามนี้
อืม
บ้านนี้ไอ้ถ้าปู่วินิจฉัยนี่น่ะ
ครับ
7 5นี่มันนั่น มันเป็นตัวยืนอยู่แล้ว
ครับ
อันที่เป็นหาปฏิว่าน่ะ ตัวปัญหาก็คือเลข1กับเลข2นี่ล่ะเพราะว่านั่น เพิ่นยังบ่ได้ไปจ้างหมอลำมานะเพิ่นประชุมกันซื่อแต่ว่านั่น ไอ้ ไอ้7 ค่ำขึ้น7 ค่ำตรงกับวันที่5นี่มันชัดเจนอยู่แล้วเพราะว่ามันตกลงกันเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ครับ
อืม
แต่ว่าอันราคาหมอลำหันเพิ่นตกลงกันยังบ่เรียบร้อยเพิ่นว่าบ่ต้องเอาแพงดอกเอา
อืม
คณะ10,000 กว่าบาท10,000เลย20,000นี่ล่ะว่าซั่น
อืมครับ
มันเลยเป็นสองจังหวะ
อืม
นี่แหละก็ไม่เอาจะบ่ถือก็เป็นเรื่องเป็นสองจังหวะ
ครับผม
รถจับบ่ถือผู้ตัดออกไปนี่บาดวันนี้ก็แล้วบ่ถือ
อืม อืม
ถ้าผู้แม่นคือว่าหั่น
อืม อืม
จนเป็นนั้นไอเดือนมีนาจังเลขผู้จังเข้าไปหนึ่งอัน
อืม
เอาพอสบายใจใส่ถึงมันเนาะมันก็แล้วแต่ดอกว่าแต่ว่านั้นไอ
ครับผม
มันมีอีกกันย้วนทั้งสังความน่ะ
อืม ครับ
เพิ่นนั่นอยากได้ปู เพิ่นจะได้ตัวดีน้ำปูน่ะ
ครับ
อ๋อครับผม
มาถึงงวดที่ผ่านมาเพิ่นผ่านแบบไม่อ่อยนี่แล้ว
อืม
ผู้ว่าจังซี่ตั้ง62กับ63ไว้
ครับ
บาดนี้หลักร้อยบ่ยากเอา0กับ8ไปไว้เป็นหลักร้อยเพราะว่าเพิ่นมัก8นี่เด้
ครับ
ครับ
อืม
ปู่ก็เลยบอกว่าคือสั่นก็เอา8ไปเป็นหลักร้อย
อ่า
อัน0มันเลขปู่อยู่แล้ว
ครับผม
คันเลขปู่อีหลีมันก็062กับ063เท่านั้น
อืม
อันที่ปู่ถึงน่ะปู่ไป ซื้อไอ้6โอ้ย063กับปู่ไปตีลังกากลับเป็นอัน ไอ้093บัดนี้ปู่ก็เลยมา
ครับ
ซื้ออัน603กับ
อืม
903มันได้ถือ3จังหวะ
ครับผมโอ้
ปู่ก็เลยงง
โอ้ เพราะว่า
มันถือ3จังหวะนี่ปู่บ่ได้ซื้อเลขอัน
โอ้ เพราะว่าตัวทุกหม่องก็เลยถึก
เอาไงมาซื้อทั้ง603ซื้อ
เออ
จังซี่นะเลขที่ผ่านมาน่ะที่จริงเลขอัน
ทั้ง 306
เรื่องฟันประตูน่ะ
ครับ
มันเป็น63ซื่อๆ
เออ
บาดนี้ก็เลยเป็นเอาใกล้ชิดกันนะเพื่อพลาดปู่ก็เลยบอกคำแนะนำเบิดทุกคนลูกศิษย์น่ะ
ครับ อืม
ปู่เลยว่าอัน อย่าไปตามกระแสเด้คันตามกระแสนี่บ่ถือเพราะฉะนั้น
เออ
บัดนี้ปู่ก็เลยบอกว่าเขียน62กับ63ไว้
เออ
บัดนี้หลักร้อยบ่มีปัญหา
เออ
มันมีอยู่แล้วกับ0กับ 8 8หันแม่นอันเอามาจากไสบ่รู้จักดอกแต่เอาตามกระแสนั่นล่ะ
ครับครับว่า ครับ ครับ
เอาตามพระเจ้ามักพระเจ้าอัน
ปูก็ยังไปกระเสีย
บ่ปู่บ่ได้ไปกระแสพระเจ้ามักโพดปู่ก็เลยว่าเอา8ไปไว้ทั้งหน้ามันก็เลยเป็น862มันว่า
ครับ
กับ863มันบ่
ครับ
บัดนี้เอาเลขปู่ไปไว้ มันก็เลยเป็น062กับ 063 ปู่ย่านมันนั่นพลาด
อืม อืม เข่งปลาทูเป็นศูนย์น่ะปู
หันแล้วปู่ก็เอาศูนย์ออกมาจากหันแล้ว
เออ ครับผมอืม
บัดนี้ปู่ก็เลยย่านมันผ่านปู่ก็เลยซื้อไอ้
เออ ครับ อืม
603
ครับอืม
903
ครับอันนั้นเป็นงวดที่ผ่านมาเลยครับ FC ครับผม
บัดนี้ก็บัดนั้นมันละเถือกจ
สำหรับ งวดนี้เนาะ
นงงอะนะเราคนบ่เคยซื้อเลข
ปู ถือกจนงงครับ ถือกหลายจนงงเนาะครับ FC ครับผม
พอดีอันคือแม่นบ่
อ้าว 752552มันมีหนึ่งนำนะครับแล้วก็มีหาหนึ่งครับ
คือเป็นน้ำมันลูกชายแกที่ได้อันนั้นสามคนไว้อยู่ดิ
FC ครับผม อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ